ลัคนาเมษครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าท่านต้องฟังผมให้จบ เพราะปรากฏการณ์วันที่ 15 เดือนมกราคม 2569 เป็นปรากฏการณ์ดาวใหญ่พร้อมกันถึง 2 ดวง ซึ่งมีผลให้ท่านเปลี่ยนสถานะชีวิตจากนักสู้กลายเป็นผู้นำตัวจริงอย่างเห็นผลได้ชัดเจน เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2569 นี้เป็นต้นไป ปรากฏการณ์นั้นคือ ดาวอังคารและดาวศุกร์มีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ย้ายเข้าภพกรรมะ ท่านจำอะไรได้ไหมศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อำนาจ เงิน การงานตำแหน่งชัดเจนสองดาวนี้เป็นดาวเรือนแห่งสำคัญของลัคนาราศีเมษดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว และดาวประจำภพมรณะ ข้อสำคัญคือดาวอุดพาวาสนาพาส่งเสีย ช่วยคอเคลีย ผลักไสให้สมหมาย ดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นอุด สูงที่สุด ตัวตนของท่านแข็งแรงที่สุด ย้ายเข้าสู่ภพกรรมะคือการงาน แปลกันตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อมเลยตัวคุณเท่ากับงาน งานเท่ากับชีวิต ชีวิตเท่ากับชัยชนะและได้ไปต่อแน่นอนนะครับผม เมษครับ นี่คือจังหวะที่ไม่ได้ทำงานเก่งอย่างเดียว แต่คุณต้องคุมคนให้เก่ง ตัวตนของคุณจะชัดแบบชัดเจนมากๆ เพราะดาวประจำตัวมีตำแหน่งสูงที่สุดนะครับผมให้คุณอย่างสูงที่สุดและเต็มกำลัง ไม่ได้ถืออำนาจต้องเป็นหัวหน้าแบบชัดเจน มีความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้น นะได้เวลาที่ตัดสินใจอะไรอย่างเด่นได้ชัด ส่วนดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน และเจ้าเรือนคู่คือปัตตนินะครับผมย้ายเข้าสู่ภพกรรมะคือการงานภพเดียวกัน อันนี้คือเงินกับคนเนี่ยมันหนุนงานแบบเต็มตัว เงินจะได้จากงาน เงินจะได้จากตำแหน่ง เงินจะมาจากดีลสำคัญสำคัญ เงินจะมาจาก partner และลูกค้าใหญ่ๆ ผมบอกเลยใช่ไหมว่าเมษเนี่ยปี 2569 เริ่มตั้งแต่ต้นปีหลังวันที่ 15 เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป เป็นจุดที่พลิกชีวิต เพราะปีที่แล้วเนี่ยเมษเนี่ย เป็นลูกรัก ในภพแย่ๆติดอันดับในภพแย่ๆอยู่เยอะ ปีนี้ดวงประเทศก็คือลัคนาเมษเหมือนกัน เปลี่ยน ถึงเวลาที่ท่านจะต้องลุกขึ้นมาลุยอย่างทุกอย่างอย่างแท้จริง นอนอยู่บ้านเฉยๆเงินไม่มานะจ๊ะพี่น้องจ๋าต้องบอกอย่างนี้นะ เมื่อดาวอังคารและดาวศุกร์มารวมกันในภพกรรมะอำนาจเงินเสน่ห์ นี่คือสูตรของอะไร ค้าขาย อังคารคืออะไร อังคารคือกล้าแข็งขยันคือดาวการงาน คือดาวสงคราม ดอกจันนี่คือข้อเสีย ดาวสงคราม ดาวศุกร์คือกิเลสคือดาวการเงินและดาวสมบัติ เมื่อมาอยู่ด้วยกัน การหาเงินจะแรงเด่นชัด นี่คือสูตรของ CEO คือดาวของธุรกิจ คือดาวของเจ้าของกิจการ คือดาวผู้นำทีม นะครับผม ลัคนาเมษรอบนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้แรงนะครับผมแต่เกิดมาเพื่อบริหารเกมนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นี่คือการปรากฏการณ์ครั้งใหญ่สำคัญ ทวนให้อีกครั้ง อย่างแรกนะครับผม ดาวประจำตัวคือดาวอังคารย้ายพร้อมกับดาวศุกร์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เมื่ออยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยให้ผลดีต่อเรื่อง เสน่ห์เมตตาเรื่องการทำงาน 2ดาวอังคารเนี่ยยังเป็นดาวประจำตัวของท่านนะครับผมเพราะอะไร ดาวอุดดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นอุดคือตำแหน่งสูงนะครับผม ตัวตนดีตัวตนเด่นชัดไปที่ไหนก็เป็นแก้วเป็นแสง ดาวอุดพาวาสนาให้ส่งเสียช่วยคอเคลียร์ผักใส่ให้สมหมาย นี่คือกรอนที่ครูบาอาจารย์ท่านว่าเอาไว้นะครับผมเตือนนิดเดียวอันนี้สำคัญมากอย่าใจร้อนอย่าเหวี่ยง อย่าชนกับผู้ใหญ่ตรงๆ คุณจะเสียงานใหญ่นี่คือสิ่งต้องเตือนสิ่งที่สำคัญคือต้นปีต้องมีอะไรพกติดเนื้อติดตัวไว้ด้วยนะท่านนะอย่างที่ผมแนะนำวิธีการไหว้วิธีการดูดวงไปดูคลิปอื่นได้ถ้ายังไม่เจอไล่สไลด์อ่านผมไม่แน่ใจว่าผมพูดคลิปลัคนาไหนเอาไว้แต่วิธีการที่เมษจะต้องทำคือเป็นจุดเริ่มต้นของปีเนี่ยต้องไปศาลหลักเมืองรวมถึงทริคในการมีของขลังอะไรติดเนื้อติดตัวนะครับผมอ่ะบอกหน่อยเลยกันแอบบอกนิดนึงปีนี้เนี่ยน่าจะประมาณปลายเดือนมกรากุมภาเนี่ย เราจะมีการทำเทียนเป็นพิธีการบูชาเทียนเพื่อส่งเสริม ในเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมสมในเรื่องของการล้างคุณไสยเสนียดมนต์ดำเป็นพิธีบูชาเทียนโดยการที่ให้ชันจารึกดวงของท่านไว้ในแผ่นเทียนและมีการจุดเทียนนะครับผมพิธีนี้แต่ดั้งแต่เดิมเป็นพิธีที่ล้านนาคนเหนือคนเมืองเขาจะฮู้กันเนาะเป็นคนเมืองเขาจะฮู้กันว่า อ่ะไม่พูดภาษากลางดีกว่าเราจะรู้กันว่า พิธีบูชาเทียนเนี่ยมีผลยังไงนะครับผมก็ช่วยในเรื่องของการพยากรณ์ก็ได้ช่วยในเรื่องของการล้างเสนียดจันไรคุณไสยมนต์ดำก็ทำได้ช่วยในเรื่องเพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ทำได้ผมซึ่งเป็นคนเมืองเนี่ย ก็สืบทอดตำรานี้มาจากคุณย่าผมซึ่งย่าผม ท่านอายุ 93 ปีตำรานี้ถูกปลดคันตั้งมาเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำต่อได้อย่างถูกต้องตามตำราโบราณย่าผมเนี่ยเรียนรู้นี่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆดังนั้นตำรานี้อายุเกิน90 ปีนะครับผมก็จะมาให้กับลูกดวงของผมที่เคารพรักทุกท่านใครสนใจก็พิมพ์ทักแอดมินเข้ามาได้แต่ยังไม่ได้ให้รายละเอียดนะจองก่อนได้เพราะผมทำแค่จำนวนจำกัดนะครับผมโอเคลัคนาเมษครับประมาณนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีหลังจากวันที่15เดือนมกราคมนี่คือจุดเปลี่ยนที่ท่านจะต้องตั้งใจอย่างเร่งด่วนที่สุดโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ